มากินตามเพื่อนๆนะครับวันนี้ อยู่ Foodland เช่นเคย วันนี้มาที่สาขานวมินทร์นะครับ อุ๊ยก่อนเที่ยง น่าจะคนไม่เยอะ
แล้วค่ะ
เอาราดหน้าปลาเต้าซี่ครับ
แล้วซี่รับเป็นปลากระพงไหมคะหรือปลาเนื้อเงินปกติ
ปลาเนื้อเงินปกติครับ ยำวุ้นเส้น
ค่ะ
ครับพอดีว่าจะมากินตามที่เพื่อนๆแชร์กันในคลิปก่อนนะครับ และนี่คือเมนูที่เพื่อนๆแนะนำมาให้ทาน ราดหน้าปลาเต้าซี่ ดู portion ที่โคตรใหญ่ นี่ยำวุ้นเส้นด้วยเขาก็แนะนำมาว่ายำวุ้นเส้นอร่อยแล้วแม่งใหญ่เกินปะ ให้ดูชามอีกทีหนึ่ง โคตรใหญ่ ดูดิ แล้วนอนคิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนอะ อยากรีบตื่นเช้ามากิน เคยเป็นกันไหมแบบ นอนแบบไอ้เหี้ยรีบนอนละ เพื่อที่ตื่นเช้ากูจะรีบมากินอะไรที่แบบอยากกิน สาขานวมินทร์นี่เขากว้างเนาะ ที่นั่งเยอะ และอีกอย่างที่เขากินกันเยอะๆที่ Foodland ก็คือข้าวผัดเมกันนั่นแหละ เมนูแบบยอดฮิตของเขาเลย แต่ราดหน้าเขาใส่แบบพริกหยวกนะ พริกหยวกแครอท ใครไม่ชอบก็เขี่ยวแล้วกัน แต่เส้นโคตรอร่อยอะเส้นกับปลานี่แม่งโคตรโคตรใช่อะ ถ้าจะให้กินเมนูตามที่เพื่อนๆพิมพ์มากัน ทั้งหมดอะ คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 4 ปีครึ่ง เยอะเหลือเกินเดี๋ยวจะทยอยมากินตอนเด็กเคยกินแล้วแบบมันอ้วกอะมาพูดถึงยำก็ ถ้าคนชอบก็น่าจะ love อะ ส่วนผมก็ ถือว่าอร่อย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยสุดๆแต่มันคือยังไงไงก็เป็นคนที่ไม่ได้ทานยำแบบยำ lover ไม่ได้ขนาดนั้นถ้ารสชาติไม่นำโดดกันเกินไปก็ถือว่าอร่อยแล้วนะของผมอะ ข้อดีของ Foodland ก็คือ portion มันใหญ่เว้ยหนึ่งเสิร์ฟอะมันใหญ่สำหรับแต่ละเมนูอะ บางทีเราเห็นราคาแบบ ไอ้เหี้ยร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย แต่แม่ง คือมึงแดกได้2คนไง บางทีมากับเพื่อนกับแฟนอะไรมันก็แชร์กันกิน recap ภาพรวม2เมนูวันนี้ราดหน้าปลาเต้าซี่ชอบเลย เดี๋ยวรอบหน้ามาลองชิมเมนูอื่นแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นกะเพราพริกแกงใดๆเป็นอาหารจานเดียว อาหารจานเดียวเหี้ยอะไรอาหารจานเดียว เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดู